วันจันทร์ที่สดใส วันเจ็ดวันจันทร์ที่เบิกบานนะคะ วันทำงานวันเริ่มต้นวันทำงานนี้ของคุณทุกคนค่ะ วันนี้มาให้หนึ่งสิ่งค่ะ ถ้าเรารู้ทันในสิ่งนี้ชีวิตจะรวยขึ้น คุณอยากรู้ไหมอยากรู้ทันสิ่งนี้ไหมคะ เพราะยิ่งรู้ทันมากเท่าไหร่ ชีวิตเราก็จะรวยขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเท่านั้นค่ะ วันนี้สิ่งนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนได้รู้ทันนั่งตรงนี้ลูก มันจะตกมันมันบังไม่ดีใช่ใช่ตรงนั้นแหละ นั่งนี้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 โอเค ครับครับวันนี้ค่ะยิ่งเรารู้ทันในสิ่งนี้มากเท่าไหร่นะคะชีวิตเราก็จะยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเดี๋ยวมันจะตกเล่มๆลูกเนาะแป๊บนึง ชีวิตเราจะยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นเท่านั้นเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะทุกคนอยากรู้ไหมว่าสิ่งที่เราต้องรู้ทันสิ่งนั้นคืออะไรแน่นอนค่ะหลายคนปล่อยให้จิตใจของเราค่ะไม่เป็นตัวของเรา หลายคนปล่อยให้จิตใจของเราไม่เป็นตัวของเราค่ะโดยการยังไงล่ะคะโดยการที่เราหลายคนค่ะปล่อยให้ ความขี้เกียจ ความขี้เกียจครอบงำค่ะทุกคนค่ะปล่อยให้ชีวิตเราร่องรอยไปตามอารมณ์ค่ะวันนี้ขยันก็ทำวันนี้ขี้เกียจก็ไม่ทำวันนี้รู้สึกดีก็ทำรู้สึกไม่ดีก็ไม่ทำค่ะเราปล่อยให้ ตัวเราเองไม่เป็น ตัวเองค่ะและที่สำคัญค่ะเราปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกที่เรา สามารถควบคุมได้แต่เราไม่ยอมควบคุมมันแล้วปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆนานามาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตเราค่ะและที่สำคัญนะคะหลายคนค่ะที่ปล่อยให้ความขี้เกียจครอบงำปล่อยให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึก ทำอะไรแล้วก็ไม่มีไฟปล่อยให้ตัวเองไฟมอดปล่อยให้ตัวเองหมดพลังปล่อยให้ตัวเองดาวและที่สำคัญปล่อยให้ชีวิตของเราค่ะ แย่ลงแย่ลงเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า เราไม่รู้เท่าทันตัวเราเองค่ะแต่ถ้าวันนี้เรารู้เท่าทันความรู้สึกเราว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเริ่มขี้เกียจ เราถามตัวเองไหมถ้าการที่ฉันขี้เกียจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ชีวิตฉันดีขึ้นเนี่ยจะทำให้ฉัน เงินทองขาดมือก็ยังขาดมืออยู่อย่างนั้นนะ ความขาดแคลนที่มันรุมเร้าครอบครัวฉันที่มันเป็นอยู่มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะและไอชีวิตที่หน้าตาฉันอยากจะเป็นคืออยากจะมีเงินเลี้ยงพ่อแม่ได้อยากจะมีเงินเลี้ยงลูกเต้าได้อยากจะมีเงินทองที่จะทำให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปกว่านี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะอะไรคะเพราะเราเอาความขี้เกียจของเรามาเป็นที่ตั้งเอาความกลัวของเรามาเป็นที่ตั้งหรือเอา อารมณ์สภาวะอารมณ์ของเราในด้านไม่ดีมาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา แต่ถ้าวันนี้เรารู้ทันในสิ่งต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ขี้เกียจก็แล้วแต่ความกลัวก็แล้วแต่และสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่มันจะฉุดเราให้เรา ดิ่งลงคลองตกลงเหวมีชีวิตที่ย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมวันนี้แค่เรารู้ทันว่า สภาวะแบบนั้นนะถ้าฉันยิ่งกอดมันไว้นอนอยู่อย่างนั้นไม่ยอมทำอะไร รายได้ไม่พอใช้ก็ยังไม่หาเพิ่มยังปล่อยให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินแล้วกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม แล้วปล่อยให้ชีวิตตัวเองไม่มีกินอยู่อย่างนั้น เพราะอะไรเพราะบางคน เอาความขี้เกียจมาเป็นที่ตั้งหรือเอาความกลัวมาเป็นที่ตั้งโดยไม่กล้าทำอะไรเลยวันนี้ไลฟ์ของครูเป็นไลฟ์ความจริงค่ะ แต่ครูไม่กลัวว่าใครจะเกลียดหรือกลัวว่าใครจะไม่ชอบเพราะอะไรคะเพราะว่ายิ่งพูดความจริงมากเท่าไหร่แล้วคนที่เขามารับฟังค่ะมันดีกับชีวิตเขามากเท่านั้นมันก็เท่ากับว่าการที่เราไลฟ์มาครั้งนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันมากกว่าเราได้คนเดียวแต่มันหมายรวมว่าทั้งคนที่ติดตามทุกคนได้รับสิ่งเดียวกัน สิ่งสิ่งนั้นคือเขารู้ทันอารมณ์รู้ทันความคิดรู้ทันว่าชีวิตเขาจะมีหน้าตาแบบไหนคุณเชื่อหรือไม่คะว่าหลายคนที่ประสบความสำเร็จ แล้ว จากคนที่ทุนน้อยจากคนที่ไม่มีทุนจากคนที่ใครๆรอบข้างไม่สนับสนุนแต่เขากลายเป็นคนสำเร็จที่ยืนหยัด แล้วเป็นหลักฐานให้ใครต่อใครหลายคนสำเร็จไปตามเขาเพราะเขามีอยู่สิ่งเดียวค่ะ เขากลัวว่าหน้าตาชีวิตของเขา จะ เป็นในอย่างที่เขาไม่อยากให้มันเป็นค่ะเพราะเขาไม่อยากจนค่ะเพราะเขาไม่อยากมีกินค่ะเขาไม่อยากให้แม่ของเขาตายไปในวันที่เขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ค่ะเขาไม่อยากให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ค่ะเขาไม่อยากเป็นคนที่ต้องขอเงินสามีใช้ไม่อยากเป็นคนที่ต้องขอเงินคนอื่นใช้ค่ะ วันนี้คนที่เขาสำเร็จเพราะเขารู้ทันตัวเองว่าถ้าฉันปล่อยให้ชีวิตของฉันไม่มีเงิน ก็ปล่อยให้ไม่มีอย่างเงี้ยเงินไม่พอใช้ก็ปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ย เงินขาดมือก็ปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ยและแถมยังกู้หนี้ยืมสินช้ำและยังปล่อยให้ชีวิตตัวเองย่ำแย่ไปกว่าเดิมไม่ เปลี่ยน ตัวเองใหม่ไม่พัฒนาตัวเองใหม่แล้วไม่ลงมือทำอะไรใหม่ๆแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาต้องเจอก็คือความจนความขาดแคลนอยู่เรื่อยไปและที่สำคัญชีวิตจะย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมแต่ถ้าวันนี้เรากลับมารู้ทันตัวเราว่าเมื่อไหร่ที่ฉันไม่กล้าฉันต้องเตือนตัวเองว่าฉันต้องกล้าทำในสิ่งที่ดี ยิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พัฒนาความรู้พัฒนาความสามารถพัฒนาอาชีพพัฒนารายได้แล้วให้ประโยชน์ต่อผู้อื่นสิ่งนั้นฉันยิ่งต้องลงมือทำค่ะทุกคนค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ยอมตัวเองยอมด้านดีค่ะ ยอมที่จะวันนี้ฉันยอมที่จะตื่นเช้าไม่ยอมตื่นสายสักวันหนึ่งเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เพื่อให้ชีวิตตัวเองได้ทำอะไรได้มากขึ้นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงของฉันได้ทำคุ้มค่ามากกว่าเดิม มันจะดีมากต่อทุกคนค่ะสวัสดีค่ะคุณจารึกที่เข้ามาค่ะและในวันนี้ครูอ้อยก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ปรารถนาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจงรู้ทันสภาวะอารมณ์ของคุณค่ะเมื่อไหร่ที่เงินคุณไม่พอคุณต้องหาเงินเพิ่มเมื่อไหร่ที่งานคุณไม่มีคุณต้องหางานที่มัน ตอบโจทย์กับชีวิตคุณค่ะเมื่อไหร่ที่เงินทองคุณยังขาดมือ คุณก็ต้องทำให้ตัวเองมีสภาวะที่คล่องขึ้นไม่ใช่จมอยู่กับมันไม่ปล่อยให้ความขี้เกียจมากัดกินหัวใจไม่ปล่อยให้ความขี้กลัวกัดกินหัวใจไม่ปล่อยให้ความไม่กล้ามากัดกินอนาคตของเราให้แหว่งลุ่ย ไป ไม่ปล่อยให้คำดูถูกดูแคลนของใครก็แล้วแต่มาทำลายชีวิตเรา วันนี้เราต้องรู้ทันสภาวะอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราความนึกคิดของเราว่าฉันไม่เอาแล้วไอ้ชีวิตจนๆฉันไม่เอาแล้วไอ้เงินขาดมือฉันไม่เอาแล้วไอ้เงินทองไม่พอใช้ฉันไม่เอาแล้วไอ้คนที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ เราต้องบอกตัวเราเองค่ะต้องต้องรู้ทันค่ะว่าถ้าวันนี้ฉันปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปหนึ่งวันหมดไปอีกหนึ่งวันโดยไม่มีอะไรดีๆขึ้นมาในชีวิตฉันเท่ากับว่าฉันสูญเสียเวลาไปแล้ว แปดหมื่นสี่พันหกร้อย วินาทีโดยที่ไม่สามารถนำกลับคืนมาได้ซึ่งเวลามันมีค่าแล้วมีเงินมากมายมหาศาลเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถซื้อกลับคืนมาได้ วันนี้ถ้าเราปล่อยให้ชีวิตชิลๆอยากนอนตื่นสายก็นอนตื่นสายอยากขี้เกียจก็ขี้เกียจกลัวก็ปล่อยความกลัวกัดกร่อนหัวใจอยู่งั้น ไม่กล้าก็ปล่อยให้ความไม่กล้ากัดกร่อนหัวใจอยู่งั้น รู้สึกไม่มั่นใจ กับสิ่งที่จะทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำก็ปล่อยให้ตัวเอง ไม่มั่นใจและปล่อยให้ตัวเองไม่มีความรู้ไม่เอาตัวเองมามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเราต้องรู้ทันค่ะถ้าวันนี้ฉันยอมจำนนกับสภาวะที่มันเป็นอยู่ความจริงตรงหน้าไม่ว่าคุณทุกคนกำลังเจอใบทวงหนี้ไม่ว่าคุณทุกคนกำลังเจอเรื่องงานไม่มีเงินไม่ไหลเข้าไม่ว่าคุณกำลังเจอญาติพี่น้องไม่ช่วยเหลือ คุณปล่อยให้เรื่อง ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าคุณซึ่งเป็นความจริงชั่วคราวมากำหนดชะตาชีวิตคุณ เราก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่กำลังปล่อยให้ตัวเองจมน้ำทั้งทั้งที่สามารถว่ายน้ำได้ค่ะแต่วันนี้ถ้าเรา รู้ว่าเราไม่เอาอีกแล้วในสภาวะที่เงินทองขาดมือไม่เอาอีกแล้วไอ้งานที่มันไม่มีเงินเนี่ยมันไม่ได้เงินเนี่ยรองานรอเงินรอรายได้รอไปถึงไหนมันจะเข้ามาไหมเราต้องเข้าหาค่ะเราต้องเป็นคนออกไปพัฒนาแล้วเรียนรู้แล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ไม่ได้เรียนรู้ค่ะแล้ววันนี้นะคะข่าวดีสำหรับผู้ที่ว่างงานตกงานงานไม่มีในช่วงที่โควิดกำลังระบาด อย่าง มากมายในตอนนี้ช่วงนี้เราทุกคนค่ะหลายคนเคยบอกตัวเองเหลือเกินว่าฉันอยากจะมาเรียนรู้ในโลกออนไลน์ฉันอยากจะมาทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำอยากจะเรียนรู้ว่าเขาทำออนไลน์ทำแบบไหนปังทำแล้วรวยวันนี้ช่องทางนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราทุกคนที่ไม่มีงานทำหรือว่างานสภาวะว่างงานตกงานหรือรายได้ขาดมือในช่วงนี้จะเอาตัวเอาตนมาเรียนรู้ออนไลน์สร้างเงินให้รวยง่ายๆในปี สองพันยี่สิบ นี้ทำยังไงค่ะและในวันนี้แบรนด์ริเชตค่ะซึ่งครูอ้อยนะคะเป็นตัวแทนในทีมเคลื่อนบริหารครูหนึ่งสุรภานะคะแม่รุ้งเจ้าของแบรนด์ริเชตนะคะแล้วก็ครูไนตี้เจ้าของแบรนด์อุ๊ปส์ครูอ้อมเจ้าของแบรนด์เจสสิก้าได้เปิดโอกาสให้ทุกคนในปี สองพันยี่สิบ ที่อยากจะรวยง่ายๆอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะมีคุณค่ามากมายในชีวิตของคุณค่ะมาเริ่มต้น เปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วทำให้ตัวเราเองมีคุณค่ากับโลกใบนี้กันค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดหัวใจรัวๆค่ะวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เรียนรู้เอาตัวเองมาอยู่ถูกช่องวันนี้เงินไหลเข้ามือถือเอาตัวเองมาอยู่ในมือถือค่ะวันนี้กล้องมือถือรูนี้เป็นกล้องของคุณค่ะเป็นช่องวิดีโอส่วนตัวของคุณค่ะที่จะสร้างรายได้มหาศาลให้กับคุณคุณสามารถเป็นหนึ่งคนที่จะมีรายได้จากช่องทางนี้ แล้วคุณเป็นหนึ่งคนที่สามารถมีกรรมสิทธิ์ช่อง ส่วนตัวของคุณช่องนี้ค่ะ คุณคะ คุณรู้หรือไม่คะ ว่าเมื่อคุณมีโอกาสและมีช่องมือถือที่เป็นช่องส่วนตัวเปรียบเสมือนช่องรายการทีวีของตัวเราเอง วันนี้ถ้าเราไม่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช้ให้เกิดคุณค่า วันนี้คุณรู้อยู่แล้วค่ะ คุณอาจจะได้เปรียบ หลายคนได้เปรียบด้านภาษาค่ะ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ คุณพูดภาษาจีนได้ คุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้ คุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้คุณพูดได้หลากหลายภาษา คุณได้เปรียบในช่องทำมาหากินด้านอาชีพและด้านการสื่อสารค่ะ และถ้าวันนี้คุณเอาภาษาของคุณมาสร้างคุณประโยชน์และช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปด้วยกันผ่านช่องทางนี้ ให้เขาได้รับคุณประโยชน์จากการแบ่งปันของคุณ จากการช่วยเหลือของคุณ จากการให้ความรู้ของคุณ ออกมาให้ออกมาสร้างออกมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามที่เขาเจอวิกฤตโรคระบาด โควิด สิบเก้า นี้ วันนี้ทุกคนคะ จงออกมาช่วยกัน จงออกมาสร้างออกมาทำในสิ่งที่คุณไม่เคยลงมือสร้าง แล้ววันนี้แบรนด์ริเชตนะคะ ได้เปิดโอกาสให้สำหรับทุกคนค่ะ ที่ปรารถนาอยากจะเป็นคนที่เคยเป็นดินที่เขาเหยียบย่ำทับถม กระทืบซ้ำแล้วซ้ำอีกกลายมาเป็นดาวค่ะ โปรเจกต์ปั้นดินสู่ดาวค่ะ วันนี้เมื่อคุณมีเงินหลักหมื่นแน่นอนค่ะ คุณไปเช่าร้านคุณจะเสียค่าเช่าร้านล่วงหน้าหรือค่าเซ้งร้านล่วงหน้าหลายเดือน เงินหลักแสนเป็นค่าเช่าร้าน แต่ถ้าวันนี้คุณมีเงินหลักหมื่น แบรนด์ริเชตให้โอกาสคุณค่ะ สเตลล่านะคะ กับมาร์คทองคำ วันนี้มาร์คทองคำ ยี่สิบห้ากล่อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ยี่สิบห้ากล่อง สำหรับธุรกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ สำหรับเงินไหลเข้า สำหรับหน้าตาที่จะสวยขึ้นปังขึ้นของคุณค่ะ และหล่อขึ้นค่ะ รายได้ไหลเข้าค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ คุณสามารถไปช่วยให้ใครหลายคนที่หน้าเขากำลังจะพังจะเยิน ครอบครัวจะแตกแยกจากบ้านเล็กบ้านน้อย ด้วยทำให้เขาหน้าดีขึ้นรายได้ไหลเข้าจากมาร์คทองคำ ริเชตนี้นะคะ ยี่สิบห้ากล่อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าคุณยังเป็นคนหนึ่งคนที่ไม่มีทุนทรัพย์หลักหมื่น แต่ทำยังไงคะครูอ้อยคะ มีมีทุนแค่หลักร้อยหลักพัน หลักร้อยหลักพัน คุณอยากเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตมาเริ่มต้นเปลี่ยนด้วยกันค่ะ ครูอ้อยยินดีต้อนรับคุณกลับบ้านเราค่ะ บ้านริเชตหลังนี้ บ้านอุ๊บหลังนี้ บ้านเจสสิก้าหลังนี้ค่ะ ที่จะให้ความรู้ให้ความรักและชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้ถ้าคุณมีทุนหลักร้อยนะคะ เริ่มต้นที่อุ๊บค่ะ หนึ่งกล่องค่ะ ห้าซอง หกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับคนที่อยากจะท้องแบนราบหุ่นดีขึ้นผิวดีนะคะ จากการดีท็อกเลือดดีท็อกตับ แล้วก็ดีท็อกสิ่งที่มันตกค้างในลำไส้เราค่ะ แล้วก็เดือนนี้ค่ะ อุ๊บนะคะ มีสะสมค่ะซื้อครบ หนึ่งพัน กล่องได้ไปนะคะรับพรเที่ยวที่ฮ่องกงพร้อมแม่คุณรุ้งคนสวยและคุณไนตี้นะคะหุ่นดีนะคะสาวรวยร้อยล้านนะคะเจ้าของแบรนด์ค่ะวันนี้อุ๊บมาให้โอกาสคุณนะคะ หนึ่งพัน กล่องไปฮ่องกงด้วยกันค่ะและที่สำคัญนะคะอุ๊บค่ะครบรอบสองปีค่ะมอบโชคสองชั้นค่ะแล้วถ้าคุณไนตี้เจ้าของแบรนด์ประกาศออกมาแล้วเป็นยังไงครูอ้อยจะเอาข่าวดีนี้มาประกาศต่อทุกคนนะว่าโชคสองชั้นที่คุณจะได้จากแบรนด์อุ๊บคืออะไรนะคะเพราะว่าได้ยินแล้วก็ตื่นเต้นนะคะแต่ว่าต้องรอให้เจ้าของแบรนด์ประกาศก่อนแล้วเราถึงจะประกาศตามนะคะแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาเป็นดาราออกหน้ากล้องเหมือนที่ครูอ้อยออกอยู่ณขณะนี้ค่ะวันนี้สเตลล่ามอบโอกาสให้กับคุณค่ะ สามสิบกล่องค่ะทุกคนค่ะสเตลล่าสามสิบกล่องกินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งกินแล้วภายในกระชับน้องสาวของคุณกลับมาสาวสาวอีกครั้งกลิ่นหอมยวนตานะคะยวนใจนะคะและที่สำคัญค่ะ ผิวพรรณรูปร่างหน้าตาของคุณก็จะดีขึ้นสวยขึ้นสาวขึ้นนะคะจากใครที่เคยเรียกป้าเรียกเรียกยายนะคะจะหันหลังมาหันหน้ามาเรียกคุณพี่จ๋าน้องจ๋าค่ะคุณคะเซลล่าสามสิบกล่อง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะรับ คอร์สนะคะคอร์สฟรีมูลค่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคอร์ส Star is Born ค่ะหรือดาวค้างฟ้าดาราออนไลน์ค่ะจะมาเสกมาสร้างให้คุณเป็นแสงสว่างในโลกออนไลน์ด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะคุณพลอยประดับค่ะขอให้คุณทุกคนนะคะที่ปรารถนาอยากจะมีชีวิตเปลี่ยนไปจงสลัดความกลัวของคุณค่ะรู้ทันว่าคุณกำลังกลัวไหมรู้ทันว่าคุณกำลังขี้เกียจไหมรู้ทันว่าคุณกำลังปล่อยให้ความไม่กล้าฉุดความเจริญรุ่งเรืองเราไปถึงนั้นแล้วและปล่อยให้ ความสบายหรือความยึดติดของเราค่ะทำลายอนาคตที่จะรุ่งเรืองของเราร่ำรวยของเราไปมากมายเท่าไหร่แล้วคะทุกคนวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณแก้วสุขสบายค่ะคุณทุกคนนะคะครูอ้อยอยากให้คุณรู้ทันในสิ่งสิ่งนี้ค่ะคือสภาวะอารมณ์ของเราเพราะหลายคนปล่อยให้อารมณ์ของเราทำลายอนาคตของเรา แทนที่เราจะรวยขึ้นเราจะสวยขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความรู้มากขึ้นมีคุณค่ามากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เรากอดอยู่กับความสบายกอดอยู่กับความกลัวกอดอยู่กับความขี้เกียจอยู่ที่บ้านชิวๆสวัสดีค่ะคุณเหนือน้อยค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอย่างมากมายล้นเหลือนะคะเนาะวันนี้ครูอ้อยอยากจะให้คุณรู้ทันในสิ่งที่ สิ่งนั้นทำร้ายชีวิตเรามามากแล้วความขี้เกียจ ความกลัว ความไม่กล้า ความระแวงความสงสัย การที่คุณไม่ลงมือทำรู้ทันว่าเรายึดติดอยู่กับความสบายยึดติดอยู่กับว่าเป็นอย่างเนี้ยก็ดีอยู่แล้วทั้งๆที่บางทีเงินไม่พอใช้ เป็นอย่างเนี้ยก็ดีอยู่แล้วทั้งๆที่รู้ว่าอีกสิบปีข้างหน้าถ้าฉันทำงานไม่ไหวยังไม่มีเงินที่ไหนใช้เลย เป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วทั้งที่รู้ว่าไม่มีเงินแม้แต่ส่งให้ที่บ้าน เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วจะกลับบ้านทีนึงยังชักหน้าไม่ถึงหลังเลย เดือนหน้าความจริงเป็นสงกรานต์แต่ตอนนี้รัฐบาลประกาศไม่หยุดบางคนจะกลับบ้านสงกรานต์อีกไม่เท่าไหร่นี้ยังไม่มีเงินที่จะใส่พานไปให้คุณพ่อแม่หรือจะเอาเงิน พาตัวเอง กลับบ้านเลยด้วยซ้ำวันนี้ค่ะหยุดสั่งตัวเองได้แล้วว่าพอแค่นี้แหละเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วทั้งๆที่มันไม่โอเคเลยคำว่าไม่โอเคคือเงินตัวเองยังไม่พอกินเลยจ่ายในแต่ละเดือนยังไม่พอจ่ายเลยยังจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่พอใช้เลยวันนี้เริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตเราค่ะเริ่มต้นรู้ทันอารมณ์ตัวเองอย่ายึดติด กับความสบายเพราะถ้าคุณสบายวันนี้จะลำบากวันหน้าถ้าวันนี้เราเรียนรู้วันนี้เราพัฒนาชีวิตคุณจะ สบายและร่ำรวยในวันหน้าและวันถัดไปค่ะรักทุกคนมากมายขอทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยมากขึ้นประสบความสำเร็จในชีวิตยินดีต้อนรับสู่บ้านลิเชตหลังนี้ทุกคนใครพร้อมหลักร้อย inbox มาใครพร้อมหลักพัน inbox มาใครพร้อมทุกจำนวน inbox มาขอให้คุณมีอย่างเดียวสิ่งนั้นคือมีทุนที่หัวใจที่อยากจะทำอะไรเพื่อตัวคุณเองพ่อแม่คุณและผู้คนอีกมากมายที่เขากำลังรอคอยความช่วยเหลือจากคุณค่ะ ขอบทุกคนนะ บ๊ายบาย